มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผม และช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หลายๆคนก็น่าจะได้ยินข่าวของคริปโตว่า เฮ้ยคริปโตเนี่ยมันจะกลับมาบูมจริงหรือเปล่า ปีนี้จะเป็นตลาดกระทิงจริงหรือเปล่าครับผม วันนี้ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์เหรียญใหญ่ๆให้กับทุกคนได้ฟังรวมไปถึงเรานะครับก็สายกาวกันอยู่แล้วนะครับผมผมก็กาวมาแต่ไหนแต่ไรจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังลงเหรียญกาวอยู่เรื่อยๆนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปแบบทุกคนได้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเป็นการแนะนำการลงทุนนะครับ มันก็ค่อนข้างจะอันตรายนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ยังลงเหรียญกาวอยู่ปัจจุบันแล้ววันนี้ก็อาจจะเอาเหรียญกาวบางตัวเนี่ยมาพูดคุยให้กับทุกคนได้ฟังว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีเหรียญกาวตัวไหนบ้างหลายๆคนชิวเชื่อว่าเฮ้ยไม่ได้เข้าวงการคริปโตนานแล้ว ยังรู้จัก Dogecoin อยู่ ยังรู้จักอาชิบะอินุอยู่ ตอนนี้สองตัวนี้มันยังดังอยู่หรือเปล่านะ มันมีใครมาแทนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังครับ ก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับ นั่นคือแฟนเพจของ Q Money Mentor และ TikTok ครับ Q Money Mentor ครับ ก็ สอง ช่องทางนี้เนี่ยลงคลิปวันละสามคลิปเลยก็ขอฝากทั้ง สอง ช่องทางนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ เพื่อไม่การเสียเวลาไปรับชมกันครับผม
โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเว็บที่เราใช้เป็นประจำนะครับนั่นก็คือ CoinMarketCap นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่แบบเออไม่ได้ดูคิวพูดถึงเรื่องคริปโตมานานมากๆแล้วคิวก็ไม่ได้ลงนานจริงๆแหละครับแต่เราก็ยังลงทุนแบบ ดี ซี เอ บนคริปโตอยู่ดีนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะอ่ะเรามาดูนะครับตัวของถ้าเกิดเราจะดูว่าคริปโตปีนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะพุ่งไหมนะครับเราก็ต้องดู Bitcoin เป็นหลักถ้า Bitcoin ขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เออตลาดเนี่ยมันกลับมาสนใจมากยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะทำให้ตลาดเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยคิวก็ขอเปิดตัว Trading View แล้วกันเนาะแล้วก็ตีตารางให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับผมอ่ะ คร่าวๆนะครับก็มีกำลังกำลังยกขึ้นนะครับลักษณะนะครับกำลังยกขึ้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเทรนที่ กลับมาทำตัวขาขึ้นอยู่นะครับผมโอเคนะซึ่งเราจะดูตรงนี้เป็นหลักไม่ได้นะผมก็จะแนะนำให้ดูตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดเราเลือกเป็น day one นะครับมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับผมเราลองดูนะครับว่า Bitcoin นะครับเมื่อผ่านไปหนึ่งปีก็คือนับตั้งแต่สิบหกเดือนหนึ่งปีที่แล้วจนถึงสิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีนี้นะครับผ่านไปหนึ่งปีเต็มๆเนี่ย Bitcoin นะครับเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่นะครับขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ กันเลย ก็ว่าง่ายว่าถ้าเกิดเราซื้อ Bitcoin ในปีที่แล้วนะครับปีนี้เราจะได้ตังค์เพิ่มอีกเท่าหนึ่งนั่นเองนะครับผมทั้งๆที่เออตลาดตอนนี้ก็เป็นเทรนขาลงอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าขึ้นกว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมถ้าเกิดเรามองมุมกว้างนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยที่คิวเปิดให้กับทุกคนได้ดูนะครับมันก็จะเป็น time frame เดือนนั่นเองนะครับผมหนึ่งแท่งเท่ากับหนึ่งเดือนนะหนึ่งแท่งเท่ากับหนึ่งเดือนถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะดูกราฟแล้วก็งงๆหน่อยนะครับหนึ่งแท่งตรงนี้นะครับเท่ากับหนึ่งเดือนถ้าเกิดเราปรับเป็นอย่างนี้อันนี้เท่ากับหนึ่งแท่งเท่าหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเราจะดูเป็นรายปีนะครับผมก็แนะนำว่าดูเป็นหลักเดือนขึ้นไปนะครับผมอ่ะนะครับมันก็ถือว่าชนกับแนวรับไปเรียบร้อยนะอันนี้คิวตีกรอบง่ายๆให้กับทุกคนได้ดูเนาะแล้วมันก็พุ่งกลับขึ้นไปมันอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปถามว่าปลายปีนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพุ่งไหม ผมว่ามันก็มีโอกาสนะครับ หลังจากที่บริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub เองก็ตามเนี่ยเขาก็เตรียมรับพนักงานเพิ่มนะครับ เพื่อรับตลาดกระทิงนั่นเองนะครับผม ซึ่งตลาดนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาฟังนะครับ ตลาดจะมี สอง แบบ ถ้าเกิดตลาดเริ่มแย่นะครับ เขาจะเรียกว่าตลาดหมีนะฮะ ถ้าตลาดเริ่มแบบดังมีคนสนใจเยอะเขาจะเรียกตลาดกระทิงนั่นเองนะครับผมก็คิวก็วิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ส่วนตัวเหรียญต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วยังไม่รู้ว่าเหรียญตัวนั้นเนี่ยเขาทำอะไรเขาใช้อะไรได้บ้างนะเหรียญมันเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ไหมเพราะตอนนี้ เอ ไอ มาแรงเนี่ยผมแนะนำเว็บ CoinMarketCap เลยครับก็มีแทบจะทุกเหรียญเลย ยังไม่พอนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวแต่ละเหรียญเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรอะครับอ้าวเหมือนวันนี้เราซื้อหุ้นใช่ไหมหุ้นก็จะมีหุ้นปตทเราก็รู้ว่าปตทเนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับน้ำมันนั่นเองนะครับผมเหมือนกันกับคริปโตเลยครับแต่ละเหรียญเนี่ยเขาก็จะมีตัวว่าเออบริษัทเขาเนี่ยเขาทำอะไรคุณสนใจร่วมลงทุนกับเหรียญเขาไหมอะไรประมาณนั้นคล้ายๆกันเลยครับผมก็สามารถมาดูที่เว็บนี้ได้นะก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างข้อมูลที่จะละเอียดที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับและต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญกาวกันละกันเนาะเหรียญกาวที่ยังเป็นนิยมนะครับในใจของคนไทยนะครับหรือทั้งโลกนั่นแหละนะครับมันเป็นเหรียญกาวที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะในตอนนี้นะครับนั่นก็คือ Dogecoin นะ ถ้าเกิดใครซื้อตอน ยี่สิบ บาทตอนนี้เหลือ สอง บาทก็โอ้โหหนักลงมาหนักพอสมควรนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับนอกจาก Dogecoin นะครับก็จะมีเพื่อนนะครับอย่างเช่นชิบะอินุนะครับผมตอนนี้ก็ ถามว่าใครยังเล่นเหรียญหมาเหล่านี้อยู่ไหมอันนี้คิวไม่ได้เก็บนะคิวพุ่งตรงว่าคิวไม่ได้เก็บเหรียญหมาต่างๆเหล่านี้เลยนะครับผมด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซื้อขายกันได้ทุกที่และการที่มันจะเติบโตไปอีกหนึ่งเท่าหรือไปอีกสองเท่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าในร้อยกระดานแรกนะครับมันก็ยังมีอีกหลายเหรียญเลยนะ อีกหลายเหรียญเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนี่ครับบล็อกนะครับผมเนี่ย B O N K นะครับตัวนี้ก็ถ้า Q ตัวนี้ก็เป็นเหรียญนะครับของชื่อหมาของอีลอน มัสก์นั่นเองนะครับผมก็ขึ้นมาแรงเหมือนกันนะ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ติดอันดับ top เจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเหรียญกาวนะแล้วก็จะเป็น ลูน่าครับอ่าอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะนี่คิวก็มีเก็บไว้บ้างนะครับผมก็เยอะอยู่นะฮะเยอะอยู่ตอนนี้ก็ขึ้นลงแบบสะบัดกันเลยทีเดียวนะ ก็ดูซิว่าเออชุมชนลูน่านะครับคนใหม่ที่เขาถือครองเหรียญลูน่ามากที่สุดเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับเพื่อให้ราคาลูน่ากลับมาดีเหมือนเดิมนะครับผมก็รอรอลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับก็อยู่อันดับที่เก้าสิบนั่นเองนะครับผม ในร้อยอันดับแรกนะครับเหรียญกาวก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะเท่าที่คิวรู้จักมานะครับผมแล้วก็ยังมีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่หายจากวงการนี้ไปนานและอาจจะเจ็บช้ำหรือว่าเฮ้ยมันไม่ได้บูมแล้วเราก็เลยไม่ได้สนใจนะครับผมจริงๆมันมีเหรียญกาวเพิ่มขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งที่มาแรงเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือเปเป้คอยนะครับผมเขาบอกว่ามีคนที่ซื้อตัวเปเป้เนี่ยลงทุนไปประมาณ สองหมื่น บาทนะครับได้กลับมา สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับผมก็อันนี้ก็ยินดีกับเขาด้วยแล้วผมก็งงว่าเขาไปกล้าลงทุนได้ไงวะกับเหรียญที่แบบ เหรียญคือผมต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่าเหรียญกาวอ่ะมันทุกคนสามารถผลิตได้ตัวของคุณที่กำลังฟังผมอยู่เนี่ยคุณก็สามารถผลิตเหรียญขึ้นมาเองได้แล้วคุณก็สามารถตั้งเป็นเหรียญกาวชื่ออะไรก็ได้เข้าใจไหมครับซึ่งเหรียญกาววันวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญอยู่แล้วนะแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าเหรียญกาวเนี่ยมันแบบมีคนสนใจจริงๆนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจว่าเออเราจะมุ่งเหรียญกาวอย่างเดียวเราจะไปแทงหวยแบบนี้ผมเรียกว่าเป็นการแทงหวยแล้วกันเนาะเพราะเหรียญกาวเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเหรียญไหนจะขึ้นเหรียญไหนจะมานะครับผมแต่มันก็มีแนวทางในการดูอยู่นะครับสำหรับคนที่สนใจตัวนี้เนี่ยคิวก็มีคอร์สตัวของเหรียญกาวอยู่นะ crypto Moon to แสนเปอร์เซ็นต์ก็สามารถทักไปที่ไลน์แอดด้านล่างสำหรับคนที่อยากศึกษาเรื่องนี้ลึกๆจริงๆเพราะว่ามันต้องใช้หลายเว็บเลยนะครับผมแล้วคุณก็จะรู้ว่าเออเหรียญนี้น่าสนใจเหรียญนี้ไม่น่าสนใจคัดกรองได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Pepe Coin ที่มาแรงนะครับแล้วก็มี on อยู่ใน Binance Smart Chain แล้วนะครับผมคือผมต้องบอกก่อนว่าเหรียญไหนที่สามารถ on ขึ้น Binance แล้วเนี่ยการเติบโตขึ้นไปอีกเท่านึงหรือเป็นสิบเท่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยพอกระโดดเข้า Binance แล้วเนี่ยคิวก็มีการซื้อเก็บไว้บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วเพราะว่าด้วยโดยส่วนตัวนะครับคิดว่ามันจะโตขึ้นไปเป็น สิบยี่สิบ เท่าอะไรเงี้ยโดยเงินทุนที่เราไม่มีเยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปค่อนข้างยากนั่นเองนะครับผมแต่ก็มันก็มีโอกาสนั่นเองนะครับอ่ะ นอกจากเปเป้แล้วนะครับก็จะมีมีมี่นะครับมีมีคอยนั่นเองนะครับผมนะ meme coin นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ launch เข้า Binance แล้วนะครับผมแล้วก็ launch เข้าไปตัวของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนเก็บกันนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเก็บอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับก็มาให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นเหรียญใหม่มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคครับนอกจากสองตัวนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากดูว่าเฮ้ยเหรียญกาวเพิ่งเข้ามาใหม่ในตลาดแล้วเออมันก็น่าสนใจนะแต่นี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงดวงสุดๆอยู่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้หลายๆอย่างในการที่แบบเช็คกันนะครับก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ ชี้ไปที่คริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็เลือกอันที่สองได้เลย นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับที่เพิ่งสร้างนะครับแล้วก็เพิ่ง add เข้ามาใน Coin Market Cap นะครับคุณดูว่า ตลาดเนี่ยการลงทุนมันยังค่อนข้างต่ำนะครับแสนดอลลาร์ก็ประมาณสามล้านเท่านั้นเองนะครับผมก็เพิ่ง list เมื่อไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครอยากจะมาเสี่ยงก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่แนะนำว่าเสี่ยงไม่ได้เยอะนะก็ต้องใช้ข้อมูลอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายอย่างเลยแล้วก็แต่ละเหรียญตรงนี้เนี่ย ถามว่าถ้าเกิดเราไม่เคยซื้อเหรียญแบบนอกกระดานเลยนอกกระดานหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าวันนี้เพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะซื้อผ่าน Bitkub ซื้อผ่าน Bitazza หรือซื้อผ่าน Binance อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเหรียญอยู่ในกระดานที่มันสามารถโหลดแอปแล้วก็ซื้อขายกันแบบโคตรจะง่ายเลยใช่ไหมครับมันก็จะมีเหรียญนอกกระดานที่แบบโอ้โหยังไม่เคยเข้ามาในนี้นะครับหาซื้อยากๆหน่อยอะไรที่แม่งหาซื้อยากๆแล้วมันเข้ามาในกระดานเนี่ยมันจะราคาสูงขึ้นแบบเป็นสิบเป็นร้อยเท่านั่นเองนะครับผมก็มีโอกาสแต่มันค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเช่นที่ครูบอกไว้ว่าวันวันหนึ่งเหรียญกาวเนี่ยมันออกมาเยอะมากๆจริงๆต้องมีการวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราสามารถมาดูเหรียญกาวได้นะครับผมอืมอ่ะแล้วเราก็มาดูฝากฝั่งของเหรียญไทยบ้างนะครับผมเหรียญไทยตอนนี้ก็ นะครับ ถือว่าราคาก็กลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมจากราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาท ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ เตรียมกลมก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะ สำหรับใครที่ถือเหรียญไทยอยู่ก็ตลาดตอนนี้นะครับ ก็อิงกับตลาดโลกซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม นอกจากอยู่ดีๆ เขาอาจจะมีการจับมือกันกับธนาคารในประเทศไทย หรือว่าเปิดโปรเจกต์ดีลอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้เหรียญไทยราคาขึ้น อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม อย่างเช่นตัวของ Bitkub เนี่ย ตัวของ Bitkub ถ้าตัวเหรียญเนี่ยเข้าไปในกระดานของ Binance ได้ก็มีโอกาสที่จะเติบโตนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ใน Gate ไอ โอ นะ ตอนที่เข้า Gate ไอ โอ ตอนนั้นเนี่ยราคา Bitkub อยู่ที่ ห้าร้อย เลยนะครับผม อ่า นะ ใครที่เล่นทันก็น่าจะมองภาพออกนะ ตอนที่ Bitkub นะครับ Cub Coin เนี่ยเข้าตัวของ Gate ไอ โอ ครั้งแรกเนี่ยราคาดีดไป ห้าร้อย บาทต่อเหรียญเลยนะครับผม โอเค ส่วนมาอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นเหรียญไทยนั่นก็คือตัว Bitazza นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทำเทรนนะครับ ชัดเจนมากครับ ก็ลงไปอีกแล้วครับ แต่ตัวนี้เนี่ยในช่วงที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วกันเนาะ ก็มีการทำกลับขึ้นไปเห็นไหมค่อนข้างเยอะนะครับ ภายในประมาณ สองสาม วันเนี่ย ขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์เลยนะครับผม ขึ้นมาประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่วันนะครับ ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังดูว่าเขาจะ sideway และทำเทรนขาลงหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ตลาดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งของไทยที่ในหนึ่งปีที่ผ่านมาครับลงมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลักเดือนก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทั้งสองเหรียญเนี่ยใครที่อยากจะซื้อก็อยู่ในตัวของแอปพลิเคชันของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองตัวเลยนั่นเองนะครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวของคริปโตในปีนี้นะคิวเชื่อว่ามันก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาไปใช้ประกอบในการตัดสินใจนะครับคลิปนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับเงินอยู่ที่คุณเป็นของคุณนะครับคุณก็เอาไปบริหารตัวเองกันนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคนที่ยังไม่เคยเล่นคริปโตและเป็นมือใหม่ยังไม่เคยเข้าวงการนี้ตอนนี้คิวเปิดคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าคอร์สคริปโต Moon to แสนเปอร์เซ็นต์ครับคอร์สตัวนี้ครับก็จะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำครับผมสำหรับใครที่สนใจคอร์สตัวนี้เนี่ยสามารถทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมหรือว่าลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับก็จะทักไปหาแอดมินแล้วบอกว่าสนใจตัวคอร์สคริปโตเดี๋ยวเขาจะส่งให้คุณดูครับนอกจากจะสอนคุณนะครับแบบเริ่มต้นแบบจับมือทำแล้วนะครับยังมีพาคุณนะครับสำหรับใครที่ชอบความกาวอยากจะไปแทงหวยในคริปโตนะครับก็จะพาไปส่องนะครับว่าต้นกำเนิดเหรียญจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและเราสามารถทำกำไรกับเหรียญตรงไหนได้บ้างครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักไปที่ไลน์ได้สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของผมเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม